ก็จะย่างนะคะ ก็จะมีหอมแดง มะเขือเทศนะคะ เห็ดนางรมหลวง กระเทียม แล้วก็พริกนะคะ มีพริก พริกอ่อนด้วย แล้วก็ปลาค่ะ เนี่ยนะ ย่างพอให้ไหม้หน่อยๆ ก็จะหอมดีค่ะ นี่ค่ะ แหม่มก็แกะนะ กระเทียมก็เอาเปลือกออกก่อน ปลาเอาก้างออกนะคะ เนี่ย มะเขือเทศ แกะเปลือกออกเรียบร้อย นี่ค่ะ พริกใส่ไป แล้วก็ตำเลย มะเขือเทศอะค่ะ ใส่เยอะๆกว่านี้ก็ได้นะ แต่พอดีต้นที่แหม่มปลูกอะ เก็บกินแล้วมันสุกไม่ทันแล้ว ก็เลยเหลือแค่สองลูกเลยใส่น้อย ถ้าใส่เยอะเนี่ยค่ะ เขาก็จะชุ่มฉ่ำดีนะ ออกเปรี้ยว ไม่ต้องใส่มะนาวก็ได้ ถ้าใส่มะเขือเทศเยอะอะนะคะ แล้วก็ตำไปค่ะ นะ ตำไป ค่ะ แหม่มก็ตำเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ไม่ต้องเอาละเอียดมากอะค่ะ จะได้แบบเออกินแล้วมีชิ้นๆ แหม่มชอบแบบนี้นะ แล้วเห็ดนางรมหลวงเนี่ยค่ะ มันก็จะแบบกรึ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 บด้วยนะ อร่อยดี ก็จะใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ ใส่น้ำปลาร้าไป แล้วก็ จะใส่น้ำต้มสุกนะคะ น้ำต้มสุกสักหน่อยนึง เพราะว่าแหม่มใส่มะเขือเทศน้อยนะคะ มันก็ไม่มีน้ำนะ ไม่ชุ่มฉ่ำ ใส่น้ำปลาร้าหล่นอย่างเดียว ถ้าสมมติว่าเราทำน้ำปลาร้าหล่นเข้มอ่ะ เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะคะ ก็จะใส่น้ำต้มสุกไป ก็เดี๋ยวบีบมะนาวสักหน่อย มะนาวสักหน่อย แหม่มก็ไม่มีมะนาวไทยนะคะ อุ้ย ตกไปเลย เดี๋ยวจะให้เพื่อน เอามะนาวมาให้จากไทยค่ะ <laughs> เพราะว่าเวลาเอามะนาวมาทีนะคะ ก็เก็บได้นาน เก็บลูกสดๆนะคะ เก็บได้นาน สามสี่ เดือนเลย สบาย ถ้าได้เอามานะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ใส่ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งนิดนึงค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ อยู่ต่างแดน อยู่ไกลบ้านนะคะ ถ้ารู้จักทำเป็นดัดแปลง เราก็จะมีอาหารไทยนะคะ กินได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ปลูกผักด้วยนะ ปลูกผักหน้าร้อน แล้วก็เก็บไว้กินหน้าหนาวนะคะ เรื่องอาหารการกินก็สบาย ไม่ต้องไปกินร้านอาหารไทยข้างนอกก็ได้ค่ะ เพราะว่ากินบ่อยไม่ได้มันแพงเนาะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ค่ะ มันก็จะโรยผักชีฝรั่งไปด้วยนะคะ ชอบผักชีฝรั่งหอมๆ นี่ค่ะ ผักชีไทยด้วยใส่ไปค่ะ อันนี้ปลูกเองนะคะ แบบวิ่งไปเด็ดมาเลยเมื่อกี้เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ ก็จะใส่ถาดน้ำก็จะมีแตงนะคะ ที่เราไปเก็บกันมา อันนี้มีใบบัวบกด้วยค่ะ สดๆเลยนะ ส่วนมะเขือเปราะ <laughs> วันนี้ไม่มีเพราะว่ายังโตไม่ทันเลยนะ กินทุกวันนะคะ <laughs> แต่ก็วันนี้ที่ได้ใช้ผักที่ตัวเองปลูกเองก็มีมะเขือเทศนะเนาะ มีผักชีฝรั่งด้วย ผักชีไทย แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปหาคุณลูกค้าค่ะ อะไรลูก เอาผ้าเหรอลูก เอาผ้าอะไรคะ อ้าอ้าอ้า เช็ดปากเลยเหรอลูก เช็ดปากรอเลยเหรอลูก ทำไมเสื้อหนูคอต่ำจังเลยอะลูก ฮะ มันเห็นนมแล้วเนี่ย มันโป๊แล้วเนี่ย ว้าไง <laughs> อย่าสะบัดแรงสิลูก อือหือสะบัดจนหงายเลย ไงอะคะ เจ้าเมียงเอ้ย เก้าเดือนแล้วนะคะ เผลอแป๊บเดียว <laughs> ตลกจังเลย อีกหน่อยก็พูดได้แล้ว